เป็นความจริงที่ว่า พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ถึงท่านจะหลีกเร้นซ่อนกายาอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ทราบข่าว ย่อมต้องดันด้นไปหาจนได้ เพราะกลิ่นแห่งศีลแห่งธรรมนั้น หอมยิ่งกว่ากลิ่นใดๆในโลก สามารถดึงดูดใจของผู้ใฝ่ดีได้ดีนักแล ประเทศไทยของเราเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนามีพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่มากมาย โดยเฉพาะพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นทางภาคอีสาน หลายต่อหลายรูปเลยล้วนมีปฏิปทาข้อวัตรปฏิบัติที่งดงามน่าศรัทธาเลื่อมใสยิ่ง หลายต่อหลายรูปเป็นเสมือนแม่เหล็กใหญ่ที่ดึงดูดศรัทธาของคนทั้งหลาย ทั้งพระทั้งโยม ให้หลั่งไหลเข้าหาอย่างไม่ขาดสาย แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ยังทรงศรัทธาเลื่อมใสเช่นกัน ถึงขนาดต้องเสด็จไปกราบนมัสการฟังธรรมถึงวัดเลยทีเดียว เช่นองค์หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ดูล หลวงปู่เทศ หลวงพ่อพุธ หลวงตามหาบัวเป็นต้น วันนี้แอดมินจะขอนำเอาเรื่องราวเหตุการณ์ที่ในหลวงร.9 ได้เสด็จไปกราบนมัสการ หลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน ขอบอกว่าการเสด็จครั้งนี้ในหลวงร.9 มิได้ทรงแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ประมาณว่าอยากไปก็ไปเลย แม้แต่พวกทหารตำรวจพระองค์ก็ไม่ได้ทรงบอกกล่าวเช่นกัน โดยปกติแล้วในช่วงที่ในหลวงร.9 เสด็จไปกราบนมัสการพระป่ากรรมฐานองค์สำคัญสำคัญ ซึ่งเป็นศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นนั้น พระองค์ก็ทรงได้ยินกิตติศัพท์ แห่งการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของหลวงตามหาบัวมาบ้างเหมือนกัน แต่ส่วนมากจะได้ยินเพิ่มเติมไปอีกว่าหลวงตามหาบัวนั้นเป็นพระที่ดุมาก เป็นพระที่เข้มงวดมาก หากพระรูปใดทำไม่ถูกไม่ควรท่านก็จะตะเพิดไล่หนีออกมา เนื่องด้วยหลวงตามหาบัวเป็นพระที่มีกิตติศัพท์ที่เขาล่ำลือกันอย่างหนาหูเช่นนั้น ในหลวงร.9 จึงไม่ทรงคิดที่จะเสด็จไปกราบนมัสการเลยสักครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง หลวงปู่ฟั่นอาจาโรได้ถามในหลวงร.9 ว่า มหาบพิตรได้เสด็จไปกราบท่านอาจารย์มหาบัวบ้างหรือยังล่ะ เมื่อในหลวงร.9 ตรัสตอบว่ายังผมยังไม่อยากไปหา เพราะได้ยินเขาว่าท่านดุมาก หลวงปู่ฟั่นเลยแนะนำในหลวงร.9 ว่าโอ้มหาบพิตรอย่าไปใส่ใจในเสียงล่ำลือของคนอื่นเช่นนั้นเลย อาจารย์มหาบัวนี่แหละที่มหาบพิตรควรที่จะไปหาไปกราบท่านให้ได้ มหาบพิตรต้องไปกราบท่านให้ได้นะ เมื่อในหลวงร.9ได้ฟังดังนั้น พระองค์ก็ทรงนิ่งเหมือนกำลังตัดสินพระทัยอยู่ และแล้วอยู่มาวันหนึ่ง ในตอนเช้าของวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2522 หลวงตามหาบัว ได้สั่งกำชับพระเณรในวัดว่า วันนี้จะมีบุคคลสำคัญเข้ามา พวกท่านทั้งหลายจงพากันทำความสะอาดวัดวาอารามให้เรียบร้อย อย่าให้บกพร่องได้ พระทั้งหลายเมื่อได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไร ต่างก็ทำข้อวัดปฏิบัติไปตามปกติ ในบ่ายของวันนั้นเองชาวนาคนหนึ่ง เดินสะพายแหออกไปทอดแหหาปลาเป็นอาหาร ได้มีรถยนต์คันงามวิ่งบึ่งมาจอดเทียบ แล้วเรียกถามด้วยเสียงอันนุ่มนวลว่า ลุงลุง ทางที่จะไปวัดหลวงตาบัวไปทางไหน ไปทางนี้เด้อ เขากล่าวห้วนๆแบบภาษาชาวบ้าน พร้อมทั้งชี้มือ และแหงนหน้าดูคนที่ถามไถ่ เมื่อเขามองดูใบหน้าบุคคลที่ถามทางอย่างเพ่งพินิจพิจารณา ภาพแห่งบุคคลผู้ยิ่งใหญ่เทียมฟ้าในสมองเริ่มปรากฏในห้วงนึก เข่าเริ่มอ่อนและนั่งลงกับพื้น พร้อมกับพนมมือขึ้นเหนือเศียรเกล้า กล่าวข้อความด้วยความปลาบปลื้มใจเป็นล้นพ้นล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้สัมผัสสมมุติเทพด้วยตาเนื้อใกล้ๆแค่เอื้อมถึง โอ้ในหลวงสาธุเด้อในหลวงสาธุสาธุ เขาอุทานเสียงดังน้ำตาคลอเบ้าด้วยความตื้นตันใจ หลังจากนั้นพระองค์ท่านจึงเสด็จไปที่วัดป่าบ้านตาดเพื่อกราบนมัสการองค์หลวงตามหาบัว เมื่อได้ถามไถ่สนทนากันองค์หลวงตามหาบัวท่านก็ได้ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมากับพระบรมวงศานุวงศ์จากพระตำหนักภูพานราชนิเวศเป็นการส่วนพระองค์ ไม่ได้บอกแม้กระทั่งทหารผู้ใกล้ชิด ทหารทั้งหลายต่างสืบข่าวเป็นการโกลาหลว่าเมื่อเวลาบ่ายโมงพระองค์ท่านทรงขับรถออกจากพระตำหนักไม่รู้ว่าเสด็จไปณที่ใด ถ้าบอกข่าวการเสด็จมาล่วงหน้า กลัวเป็นการเอิกเกริกรบกวน ต้องการเสด็จมาเป็นการส่วนพระองค์นั่นเอง หลวงตาจึงให้โอวาทแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า มหาบพิตร พระองค์เป็นถึงพระเจ้าอยู่หัว เป็นเจ้าชีวิตของคนทั้งชาติ หากพระองค์เสด็จมาโดยลำพังมีอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จะเป็นความเสียหายแก่ชาติบ้านเมืองอย่างใหญ่หลวงได้ ถ้าพระองค์เป็นอะไรขึ้นมาคนทั้งชาติจะไม่เหยียบหลวงตาบัวมิดแผ่นดินเลยละหรือ ในหลวงทรงพนมพระหัตถ์ขึ้นด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสพร้อมกับตอบว่า กลัวจะเป็นการรบกวนองค์หลวงตา หลวงตามหาบัวกล่าวว่ารบกวนหรือไม่รบกวนจะเป็นอะไรไป แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ พระองค์จะเสด็จมาตอนไหนก็ได้นี่ ที่องค์หลวงตามหาบัวเป็นห่วงเช่นนั้น ก็เพราะว่าในสมัยนั้นคอมมิวนิสต์มีอยู่ทั่วไปมากมาย หลังจากนั้นอีกไม่นานเสียงรถทหารตำรวจที่สืบข่าว ทราบมาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาวัดป่าบ้านตาด จึงติดตามมาอารักขาเป็นทิวแถว ชาวบ้านบางคนไม่รู้เรื่องรู้ราว เห็นรถทหารตำรวจบึงมาเป็นทางยาว บางคนวิ่งหนีเข้าบ้านนึกว่าเกิดศึกสงครามขึ้น การที่ในหลวงร.9เสด็จมากราบนมัสการองค์หลวงตามหาบัวเป็นการส่วนพระองค์ ด้วยพระราชศรัทธาเลื่อมใสนี้ ยิ่งทำให้ชื่อเสียงขององค์หลวงตามหาบัวแพร่สะพัดออกไปมากกว่าเดิม ผู้คนทั้งหลายต่างก็หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่ออยากกราบนมัสการและอยากเห็นหน้าท่าน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใกล้ๆบ้าง แต่พอเข้ามาแล้ว หากใครทำขวางหูขวางตา องค์หลวงตามหาบัวท่านก็ดุเอาแบบไม่เกรงใจใครเลย จนเป็นที่เกรงกลัวของคนทั้งหลายมาก เสียงล่ำลือว่าท่านเป็นพระที่ดุมากก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีก ในเรื่องของการต้องดุด่าว่ากล่าวนี้ องค์หลวงตามหาบัวท่านได้ให้โอวาทเป็นคติว่า มันดีไหมล่ะ ตอนเช้าตอนเย็นหรือว่าวันหนึ่งหนึ่งได้ยินเสียงครูเสียงอาจารย์ดุด่าว่ากล่าว แนะนำสั่งสอน กลับไม่ได้ยินอะไรเลย อย่างไหนจะดีกว่ากัน เอาไปเทียบดูสิ คนจะดีได้เพราะความประพฤติ ดีได้เพราะการได้ยินได้ฟังไม่ใช่อยู่เฉยๆดีเอาเลย เป็นคนดีเลย แต่ต้องได้ยินได้ฟัง ได้รับการอบรมสั่งสอนดุด่าว่ากล่าว แล้วก็นำเอาไปดัดแปลงแก้ไข มันก็ดีได้ และในที่สุดก็ดีวันดีคืนไปเรื่อยๆ เวลาจะดุใครจะอยู่ที่นั่นหรือไม่อยู่ก็ไม่สำคัญ เพราะเรามุ่งที่จะสอนผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับเรา เราต้องพูดไม่พูดก็ไม่เข้าใจ คนอื่นที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว อาจจะคิดไปในแง่ต่างๆ แต่เราไม่สนใจในความคิดเหล่านั้นของคน เราสนใจในประโยชน์ที่จะพึงได้ในการแสดงของเรา และผู้ฟังจะได้ในคติในขณะนั้นเท่านั้น หลวงตามหาบัวเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งมีเกียรติคุณกำจรกำจายไปในหมู่ประชาชนทุกชาติชั้นวรรณะ โดยเฉพาะในแวดวงพระปฏิบัติกรรมฐานตามป่าตามเขา สำหรับองค์ท่านเองชอบอยู่อย่างสมถะเรียบง่าย ภารกิจหลักก็คืออบรมสั่งสอนพระภิกษุสามเณรและผู้คนที่ไขว่คว้าหาสัจธรรมของชีวิต เวลาแห่งชีวิตขององค์ท่านหมดไปกับการทุ่มเทแนะนำสั่งสอนอรรถธรรมมาตลอด องค์ท่านคือพระผู้เป็นแบบอย่างของผู้อยู่ด้วยธรรม มีธรรมนำหน้า มีธรรมนำพาอย่างแท้จริง ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันก็อีกเช่นเคย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ขอฝากให้กดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้รับชมรับฟังปฏิปทาและเรื่องราวของครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐานหลากหลายและมากมายอย่างจุใจเลยทีเดียว ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานทั่วหน้าด้วยกันทุกคน วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ